วดลต่อนะครับท่านอื่น 022985030-1 วันนี้คุยเรื่องเช่าซื้อรถนะ ใครติดขัดปัญหาอยู่ในขั้นตอนไหน ทั้งคนเช่าซื้อคนค้ำติดต่อ 022985030-1 นะ คุณภูวดลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยเป็นยังไงเอ่ย
ครับคือเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยผมผ่อนรถหมดแล้ว แล้วก็เอาไปไว้ไฟแนนซ์แต่ว่าพอดีเลิกกับแฟนนะครับแล้วแฟนก็เอาไปใช้
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ส่งเลยครับแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเอารถมาคืนผมอะครับแล้วผมจะทำยังไงครับ
คุณเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อเอาเงินออกมาเหรอหรือยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วเขาทวงถามมาหรือยังฮะ
ก็ไม่มีใบเลยครับ3 ปีแล้วครับเพราะว่าพอดีเขาเป็นคนเอาไปใช้ครับผมไม่ได้ใช้
โอ้ถ้าคุณไม่รู้นี่จะ
อ้าว
คนเอาไปเข้าคือตัวคุณใช่ไหมไปกู้เงินออกมา
อ๋อไม่ใช่ครับคนที่เอาไปเข้าก็คือเขากับน้องสาวเขาครับ
แล้วเป็นชื่อรถเป็นชื่อใคร
ชื่อรถเป็นแฟนเก่าผมครับ
เป็นแฟนเก่าของคุณ คุณไม่ได้เกี่ยวข้องในความเป็นเจ้าของรถคันนี้ในเอกสารใช่ไหม
คือทีแรกที่ซื้อเนี่ยคือผมเป็นคนค้ำอะครับแต่ว่าตอนไว้ไฟแนนซ์เนี่ยผมไม่ได้ยุ่งอะครับ
ไม่รถตอนเอาไปเข้าไฟแนนซ์เนี่ยมันผ่อนเสร็จหรือยัง
หมดแล้วครับ
รู้ อ่าหมดแล้วโอนแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
ไม่ได้โอนครับก็คือทำไฟแนนซ์กับที่บริษัทนั้นเลย
อ่าคุณไปรีไฟแนนซ์เก่าน่าจะรีไฟแนนซ์นะฮะ
เดี๋ยว ผมงงครับคุณภูวดลครับ
เสร็จ อืม
ที่คุณบอกว่าคุณออกรถเนี่ยอันแรกเลยนะครับสัญญาเช่าซื้อเนี่ยคุณภูวดลมีส่วนเกี่ยวข้องกับไฟแนนซ์ยังไงบ้างครับ
เป็นคนค้ำ
เป็นผู้ค้ำประกันใช่ไหมครับ
อืม
เป็นผู้ค้ำประกันตอนที่ซื้อผ่อนนะครับแต่ว่าพอผ่อนหมดแล้วเนี่ยเขา
โอเค ผ่อนหมดแล้วยังไงครับ
ผ่อนหมดแล้วเขาไปเอาไว้นั้นกับน้องสาวเขาครับผมเป็นคนค้ำผมไม่ได้ไป
เดี๋ยวนะครับไอ้ผ่อนหมดแล้วไปไว้ไฟแนนซ์นั่นหมายถึงว่าเมื่อชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนะครับ
ใช่ครับใช่
ครับแล้วเขาเนี่ยแฟนคุณก็เอาไปจัดใหม่เป็นครั้งที่สองถูกไหมครับ
ใช่ครับ
จัดใหม่ครั้งที่สองนะครับแล้วก็คุณเกี่ยวข้องกันด้วยไหมเพราะงั้นผมแยกอย่างนี้นะครับคุณพอดวนได้จบในม้วนแรกแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อคุณนะครับ
น่าจะยังไม่โอน อืม
ไปค้ำประกันในครั้งแรกเลยนะครับเมื่อ3ปีเนี่ยนะครับแล้วก็แฟนคุณเนี่ยปิดบัญชีเรียบร้อยเพราะฉะนั้นหนี้สินคุณกับไฟแนนซ์ได้จบแล้ว
ครับ
นะครับ
อ่า
พอหลังจากนั้นแฟนคุณนะครับเอาไปจัดเป็นหนที่สองถูกไหมครับ
อ๋อครับ ครับ
นะครับไปจัดหนที่สองแล้วคุณไปค้ำประกันหรือเปล่าครับ
เปล่าครับเขาไปกับน้องสาวเขา
งั้นจบครับถ้างั้นจบแล้วครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว
ไม่ใช่ครับแต่
คือฟั
ตอนนี้ก็เอารถมาให้ผมครับ
งก่อนภูวดลเอ้ย
นะครับ เอามาลดมาให้คุณเนี่ยคุณจะรับหรือไม่มาเรื่องของคุณครับเป็นเรื่องความสมัครใจครับที่เขาส่งมาให้คุณคุณจะรับหรือไม่รับนั่นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ข้อเท็จจริงที่คุณแจ้งผมถูกต้องนะครับเพราะอันที่หนึ่งเนี่ยครับอันแรกสมมุติว่าคุณไปทำที่ไฟแนนซ์กอไก่นะ
อ๋อ
อ่า
ครับแล้วคุณก็ค้ำประกันไว้แล้วผ่อนครบนะครับเมื่อครบตามสัญญาแล้วนะครับเขาก็ต้องโอนกรรมสิทธิ์เป็นของผู้เช่าซื้อนะครับก็คือแฟนคุณ
ผม
ครับ
คือผมเนี่ยกำลังสงสัยในข้อเท็จจริงของคุณว่าตัวคุณเนี่ยคุณคิดว่าผ่อนจบ
เขามาให้ทำไม
แต่คุณต้องไปเช็คข้อมูลนะครับว่ามันจบจริงหรือเปล่าส่วนที่คุณค้ำตั้งแต่อันแรก หรือยังชำระยังไม่ครบหรือยังไม่จบสัญญาแฟนคุณเอารถเนี่ยไปรีไฟแนนซ์กลับมายังใช้สัญญาตัวเดิมอยู่หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยผมให้ทางผู้เชี่ยวชาญอธิบายตรงนี้นิดนึง
เข้าใจครับ ครับ
นะอ้าวเชิญฮะผมกลัวมันไม่จบเลยสิ
ครับผมกำลังสงสัยถ้ามันไม่จบอย่างนี้แสดงว่าเข้ารถมาคืนคุณนะครับผมเดานะครับอย่างที่คุณพีพูดนะครับว่าอันแรกเนี่ยแฟนคุณเนี่ยชำระยังไม่ปิดบัญชีคือคำว่าครบเนี่ยนะครับอาจจะครบ
อ่า คือ ครับยังไม่ปิดจริงๆอ่ะ
ไม่ปิดบัญชีจริงๆนะครับแต่เขาเรียกว่าขอรีไฟแนนซ์คือขอไปขอกู้ต่อ
ครับ อ่า
นะครับพอขอกู้ต่อนะครับแฟนคุณก็ไปทำสัญญาแต่คุณยังผูกพันวิธีการที่ดีที่สุดนะครับดีที่สุดนะครับหนึ่งรถเนี่ยนะครับคุณทราบใช่ไหมครับว่าไฟแนนซ์คุณจัดที่ไหนคุณโทรกลับไปเช็คที่ไฟแนนซ์
อ่า นี่แหละนี่แหละ ครับ อืม ครับ อ่า
นะครับว่าสมมุตินะครับว่าไฟแนนซ์กอไก่
ครับ
คุณก็โทรไปเช็คว่าโอเครถทะเบียนนี้รถยี่ห้อนี้ทะเบียนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังมีภาระหนี้ค้างอยู่เท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วไฟแนนซ์เขาแจ้งคุณครับว่าค้างหรือไม่ค้างอย่างไรนะ
ครับ
อืม
ครับถ้าไม่ค้างนะครับก็ถือว่าจบละไม่มีปัญหาแต่ถ้าค้างคุณก็ถามแต่ว่าค้างเป็นหนี้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็คุณต้องประเมินต่อนะครับสมมุตินะครับว่าค้างชำระอยู่
ครับ อืม
100,000 บาท
ครับ
รถคันนี้เนี่ยราคามันซื้อขายเท่าไหร่นะครับถ้ามันซื้อขายเนี่ยเกิน
ครับ
100,000 หรือว่าใกล้เคียงกันคุณก็ติดต่อว่าคุณคืนรถให้กับไฟแนนซ์แล้วถือว่าภาระหนี้ระหว่างคุณภูดลกับไฟแนนซ์จบกันไหม
อืม
นะครับถ้าจบกันไปก็ทำหนังสือตกลงกันไป
ครับ
นะครับนั่นคือทำให้คุณปลอดทั้งหมดนะครับ
อืม
คร
ให้ทางอัอกเท่านั้นครับ
บ
เช็คนะ
ตอน
ครับ
ครับ
ผมเป็นห่วงมากเรื่องระหว่างข้อเท็จจริงกับเรื่องของความเข้าใจ
ครับ
นะ มันจะทำให้ความผูกพันระหว่างตัวคุณกับไฟแนนซ์หลุดหรือไม่หลุดก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่โทรไปเช็คเลยครับนะจากไฟแนนซ์นะ
ครับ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 ขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัส
ครับ